เริ่มสานสัมพันธ์ตั้งแต่ 8 มีนาตั้งแต่วันนั้นก็ยังคงสานความรักของเราอยู่เรื่อยมาตลอดเธอเป็นสุขที่ไม่ต้องตามหาเธอเป็นคนที่ไม่ชอบพูดให้ฉันดูแววตาของเธอเอาเองแล้วกันเปรียบเธอเป็นดั่งนิทานฉันคงชอบมากที่สุดเธอเป็นดั่งมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดเธอแม่งไม่เคยหยุดน่ารักเธอเป็นได้หมดทุกสิ่งเธอเป็นได้หมดทุกอย่างเป็นความสุขเป็นความเศร้าในชีวิตของฉันในครั้งหนึ่งฉันขอบคุณเธอมากๆวันนี้ก็วันที่ 7 วันที่เธอทิ้งฉันไว้เพียงลำพังฉันก็เข้าใจตัวเองแหละฉันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่นึกถึงตัวเธอเลยวันนี้เธอเหนื่อยมามากกับผู้ชายอย่างฉันฉันขอบคุณเธอมากๆที่เธอคอยรักษาเธอคอยประกบฉันอย่างดีเวลาที่เหนื่อยก็โอบกอดเวลาที่เป็นอะไรก็โอบกอดมาโดยตลอดวันนี้เธอต้องออกกอดตัวเองแล้วนะคนเก่ง ฉันขอโทษด้วยละกันฉันขอโทษด้วยละกันที่ฉันไม่ได้เรื่องเลยวันนี้เธอเลยลาจากและไปจากฉันเลยว่ะ มันจะมีโอกาสไหมที่เราทั้งสองจะได้กลับมารักกันอีกวะไอ้สัสฉันยังคงรอวันนั้นฉันยังคงรอวันนั้นอยู่นะเว้ย